สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บนสะพานลอย ด้านล่างก็เป็นถนนราชดำริ ด้านหน้าของผมนะครับ จะเป็นแยกสารสิน เลยไปหน่อยก็จะเป็นแยกศาลาแดง ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแยกราชประสงค์ เลยไปอีกนิดนึงก็จะเป็นแยกประตูน้ำ คลิปนี้ผมจะพามาดูการปรับปรุงทางเท้าบนถนนราชดำริ ตอนนี้กำลังมีการปรับปรุงนะครับ ปูพื้นอยู่ ผมจะเดินไปด้านล่างนะ เพื่อให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมการปรับปรุงภูมิทัศน์บนถนนราชดำริ ผมจะเริ่มในช่วงที่ใกล้กับแยกสารสินนะครับ เดี๋ยวจะเดินไปทางแยกราชประสงค์ ก็ยังไม่รู้ว่าเขาก่อสร้างถึงไหนนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินชมไปจนสุดเลย ที่เขามีการก่อสร้างในขณะนี้การปรับปรุงทางเท้าถนนราชดำริ ช่วงจากแยกราชประสงค์ จนไปถึงแยกศาลาแดง พื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ภายหลังจากการนำสายไฟฟ้าสายสื่อสารลงใต้ดิน แล้วก็นำเสาไฟฟ้านะครับ ออกไปจากถนนราชดำริ ก็ทำให้พื้นที่นะครับ ดูสวยงามขึ้นเลยนะ ก็เป็นโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน โดยทางกรุงเทพมหานครก็ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ มีการปรับปรุงทางเท้าบนถนนราชดำริ มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติม เนื่องจากทางเท้าดังกล่าวก็มีสภาพการใช้งานมาเป็นระยะเวลายาวนาน มีการก่อสร้างแล้วก็มีการซ่อมแซมทางเท้าจากหน่วยงานที่มาซ่อมแซมสาธารณูปโภคนะครับ ก็มีการมาซ่อมแซมแล้วก็ดำเนินการไว้ไม่ค่อยเรียบร้อย รวมไปถึงการใช้งานทางเท้าที่ผิดประเภท อย่างเช่นบางทีก็มีมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานยนต์เนี่ยแหละขึ้นไปขี่บนทางเท้าเป็นต้น สำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะครับได้มีการทำคันหินใหม่แล้วก็ปูทางเท้าไปบ้างแล้ว โดยมีการปรับปรุงทั้งสองฝั่งถนนราชดำริ กรุงเทพมหานครนะครับได้รวบรวมสภาพปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ทางเท้าและถนนราชดำริ ช่วงจากแยกราชประสงค์ถึงแยกศาลาแดง ก็จะทำให้เป็นไปตามแนวการปรับปรุงทางเท้ารูปแบบมาตรฐานใหม่ ของกรุงเทพมหานคร ที่จะเน้นการออกแบบเพื่อทุกคนในสังคมหรือว่า universal design ให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยว่าจะเป็นเด็กหรือผู้สูงอายุหรือว่าคนพิการสามารถใช้งานทางเท้าได้อย่างเหมาะสมและก็เสมอภาค อีกทั้งยังเตรียมแผนการปรับปรุงภูมิทัศน์ในพื้นที่ดังกล่าวให้มีความสวยงาม ตรงกับความต้องการของประชาชนให้ได้ประโยชน์และความเท่าเทียมกัน คาดว่านะครับการปรับปรุงทางเท้าบริเวณถนนราชดำริตั้งแต่ช่วงแยกราชประสงค์ไปจนถึงแยกศาลาแดง จะเสร็จประมาณช่วงกลางๆปี 2567 ก็เว้นช่องว่างไว้ช่วงที่เป็นต้นไม้นะครับตรงนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนกันนะบางต้นก็อยู่มานานแล้ว ตอนนี้ก็มีการเทพื้นคอนกรีตนะครับเตรียมที่จะปูพื้น ตรงนี้ก็เป็นฝั่งที่รถมาจากแยกศาลาแดงมุ่งหน้าไปแยกราชประสงค์ ต่อไปบริเวณนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งถนนสวยได้ไม่ยากนะครับเพราะว่ามีบรรยากาศทุกอย่างก็ดูพร้อมแล้วนะ บริเวณนี้ก็จะมีโรงแรมต่างๆนะครับมากมายเลยที่เขา สร้างไว้อย่างสวยงามอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับรู้สึกว่าฝั่งตรงข้ามผมที่เป็นฝั่งรถมาจากราชประสงค์นะครับมุ่งหน้าไปแยกศาลาแดงเนี่ยมีการปูพื้นทางเท้าแล้ว ทำคันทางอยู่นะครับ แล้วก็เริ่มมีการปูพื้นแล้วอาจจะยังปูไม่ ครบถ้วนนะครับแต่ว่าเริ่มปู ให้ประชาชนทั่วไปได้เดิน ยังไงก็ระวังนิดนึงนะครับบางจุดก็ยังมีหลุมเป็นบ่อนะที่ อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับยามค่ำคืน ไม่แน่ใจว่าแสงไฟมีพอไหม ด้านข้างก็ยังมีแผ่นกระเบื้องนะครับที่เตรียมจะปูนะก็มาวางไว้ นี่นะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาเดินก็หลบไปข้างนึงเลยนะ ข้างที่เขามีวัสดุอุปกรณ์เนี่ยก็อย่าเดินเข้าไปนะครับดูแล้วอาจจะเป็นอันตรายได้ แล้วก็เดินส่วนที่อยู่ ชิดกำแพงนะครับก็จะมีความปลอดภัย เพราะว่าเป็นส่วนที่เขาปูพื้นเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดจอดรถนะจักรยานปั่นๆนะครับตอนนี้ก็นำจักรยานออกไปนะ ก็ไว้บริการผู้นักท่องเที่ยวก็มีจักรยานอยู่นะครับเรียกว่าจักรยานปั่นๆ ตอนนี้ก็กำลังทำพื้นทางเท้าอยู่ ก็เลยนำจักรยานออกไปทั้งหมด ตอนนี้ผมเดินมาถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีราชดำริ ใต้บันไดทางเดินก็มี วัสดุอุปกรณ์ต่างๆพวกกระเบื้อง วางไว้เยอะ มีปูนด้วยนะครับ มีปูนสำหรับก่อสร้าง แล้วก็มีกระเบื้อง อุปกรณ์การปูพื้นต่างๆเนี่ยวางไว้มากมายเลย ตอนนี้ผม เดินทางมาถึงซอยมหาดเล็ก3 ตามใต้บันไดนะครับก็วางไว้เยอะเลยนะ มีปูนด้วยนะครับโอ้โหปูนเป็นถุงๆเลย ตรงด้านข้างบันไดนี่ก็จะปลูกต้นไม้นะตอนนี้เขามีดินอยู่ ตอนนี้หลายๆที่นะครับตามถนนต่างๆ ที่มีทางเท้าที่ไม่เรียบร้อยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มาจากการที่นำสายไฟสายสื่อสารลงใต้ดินนะครับก็ต้องมีการขุดนะตอนนี้ก็ทำให้พื้นทางเท้าเสียหายหลายที่เลย แต่พอหลังจากนำเสาไฟออกไปแล้วเนี่ยทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วเนี่ยทางกรุงเทพมหานครนะครับก็จะเข้ามาปูพื้นหลายๆที่ ยังดูไม่สวยงามหลายจุดนะครับอย่างเช่นแถวถนนพหลโยธิน ช่วงจาก ห้าแยกลาดพร้าวนะครับไปเกษตรอะไรแบบนี้นะไปแยกเกษตร ตรงนั้นทางเท้า เสียหายมากเลย ก็คงต้องรอกันอีกพักหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องรื้อนำเสาไฟออกก่อนนะพอนำเสาไฟออกก็จะมาปูพื้นแบบนี้แหละ ในส่วนของถนนราชดำรินะครับตรงนี้เขาหมดแล้วนะเขาจบไปแล้วในเรื่องเสาไฟสายสื่อสารนะครับเขานำออกจนหมดแล้วตอนนี้เขาก็เหลือเพียงปรับภูมิทัศน์ ตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือขั้นตอนที่ปรับภูมิทัศน์ก็จะมีการปรับปรุงทางเท้าทำคันหินคันทางใหม่ปลูกต้นไม้แล้วก็เส้นจราจรบนถนน เขาจะอยู่สเต็ปนี้นะครับคืออันนี้เป็น ระดับสุดท้ายแล้วการปูพื้นทางเท้า สำหรับบางจุดที่ทางเท้ายังมีความเสียหายก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับให้นำสายไฟสายสื่อสารแล้วก็เสาไฟออกไปก่อนกรุงเทพมหานครก็จะมาปรับพื้น ทางเท้านะครับให้ดูสวยงามแล้วก็แข็งแรง ในช่วงหลังนะครับทางเท้าใหม่ๆเนี่ย ก็จะเป็นทางเท้ากว้างๆจะต่างกับสมัยก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้ทางเท้าจะแคบๆปัจจุบันเนี่ยกรุงเทพมหานครก็จะพยายามที่จะทำให้ทางเท้าเนี่ยกว้างมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมขอข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง กลับไปอยู่ฝั่งเดิมนะครับซึ่งเป็นฝั่งที่รถมาจากแยกศาลาแดงไปราชประสงค์ ฝั่งนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ปูพื้นทางเท้าแต่ว่าเตรียมการแล้วตอนนี้มีการเทคอนกรีตอยู่ มองขึ้นไปบนฟ้าไม่เห็น สายไฟสายสื่อสารนะครับมันก็จะดูสบายตาสบายใจ อันนี้อีกไม่นานนะครับ ไม่นานก็คงจะปูพื้นแล้ว ด้านขวา เขาทำคันทางเรียบร้อยแล้ว ก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มนะครับ เท่าที่มองดูนะครับก็มีการปลูกต้นไม้เพิ่มเติม นี่นะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะด้านหน้าก็เป็นทางเท้าเก่านะครับเขาก็ต้องรื้อนะตรงนี้ ต้องรื้อนะครับแล้วก็ไปจนถึงราชประสงค์ อีกนิดเดียวนะครับข้างหน้าผมก็เป็นแยกราชประสงค์แล้ว แต่ว่าตัวคันทางเนี่ยนะครับ ทำจนไปถึงแยกราชประสงค์แล้วแต่ว่าในส่วนพื้นเนี่ยยังไม่ได้รื้อนะครับ อีกนิดเดียวก็จะรื้อแล้วก็เทคอนกรีตแล้วก็ปูพื้นใหม่ ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดเลยบนถนนราชดำรินะครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งถนนที่มีความสวยงาม มีความร่มรื่นมีต้นไม้มีทางเท้าใหม่ๆแล้วก็จะเป็นถนนที่ไร้สายไฟสายสื่อสารที่มาลกตากวนใจสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ